สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกับเหินฟ้าอินดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำสองท่อบิ้กบลูนะคะ ถ้าหากว่าใครซื้อมาแล้วไม่รู้จะติดตั้งยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกับเหินฟ้าอินดี้กันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ พอเราได้เครื่องกรองน้ำมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปหาซื้อนะคะ เกลียวนอกนิ้วนะคะ เพราะว่าสองท่อบิ้กบลูเนี่ย อันนี้มันเข้าเกลียวเข้าของมันน่ะ เข้านิ้วหนึ่งนะคะ เราก็ต้องไปซื้อเกลียวนอกนะคะ อย่างนี้ค่ะนะคะ มันโผล่มาอย่างนี้นะคะ เกลียวนอกนิ้วนะคะ มาอย่างละตัวนะคะ แล้วมาทำการพันเกลียวให้เรียบร้อยนะคะ พอพันเกลียวเสร็จเราก็ไปหมุนเข้านะคะ เอาน้ำเข้าไปกรองก่อนแล้วก็ออกมาดื่มนะคะ มาดูวิธีการติดตั้งเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราพันเกลียวนะคะ พันเกลียวตรงนี้เลยค่ะ ตรงเกลียวนอกนิ้วนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มาหมุนเข้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ หมุนเข้าไปเลยนะคะ หมุนจนสุดนะคะ ให้ตึงมือนะคะนะคะ พอตึงมือแล้วพอค่ะนะคะ แล้วเราก็มาทำการพันเกลียวนะคะ นิ้วอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ คือคือเข้าแล้วก็มาออกดื่มนะคะ นี่ค่ะนะคะ แล้วสมมติว่าเราจะใส่ ก๊อกดื่มใช่ไหมคะ เราก็ซื้อตัวรถมานิ้วรถ สมมติว่าเราจะเอาท่อสี่เอ่อเอาก๊อกสี่หุนใช่ไหมคะ แล้วก็นิ้วรถสี่นะคะ ถ้าสมมติว่าจะเอาหกก็นิ้วลดหกนะคะ แต่อันนี้ตัวเหินฟ้าอินดี้อันนี้ก็คือเอานิ้วลดสี่นะคะ เพราะว่าก๊อกที่บ้านสี่นะคะ สี่หุนก็เลยเอาเป็น ลักษณะว่าการลด นิ้วแล้วก็ลดออกสี่ก็พอนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะนะคะ ก็คือทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือพันเกลียวนอกนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็มาหมุนเข้านะคะ นี่ค่ะ หมุนเข้าไปเลย เนี่ยค่ะนะคะ หมุนเข้าเข้าจนแน่นนะคะนะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> หมุนไปเรื่อยๆค่ะ จนตึงมือนะคะ อ่า อ่านะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ หมุนเข้าแล้วก็หมุนออกนะคะ อันนี้ก็เราจะมาทำการต่อท่อเข้าไปนะคะ อันนี้ก็คือประกอบเสร็จแล้วนะคะ ต่อท่อนี้ก็คือเราก็สวมตัวที่ท่อที่เราตัดไปแล้วนะคะ อันนี้ถ้าท่อที่บ้านเราหกเราก็ตัดเอาหกมานะคะนี่ค่ะนะคะ ตัดท่อหกนะคะ แล้วก็สวมลงไปเลยอ่าสวมลงไปกับข้องอนะคะ อ่าแล้วก็ ใส่ข้องออีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวข้องอหกนะคะ อันนี้ก็คือจะต่อจากน้ำจากที่บ้านเรามาเข้าเครื่องกรองนะคะ ก็คือหก งอหกออกหกนะคะ นี่ค่ะ นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ อันนี้ก็ต่อเข้าน้ำบ้านที่เราบ้านเรานี่ค่ะก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะง่ายไหมคะอันนี้เราก็จะต่อออกมาดื่มแล้วอันนี้นะคะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมาทำการ พันเกลียวนะคะก็คือพันเกลียวก๊อกเนี่ยค่ะก๊อกอันนี้มันสี่หุ่นใช่ไหมคะที่เราจะเปิดออกมาดื่มมาใช้เนี่ยค่ะนะคะแล้วก็มาพันเกลียวให้เรียบร้อยซะนะคะแล้วก็หาซื้อตัวเกลียวในสี่หุ่นมานะคะแล้วก็ตัดท่อนิดนึงอันนี้เหินฟ้าอินดี้ได้ทำการตัดท่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะตัดท่ออีกนิดนึงนะคะแล้วก็ทากาวให้เรียบร้อยแล้วก็สวมลงไปนะคะให้แน่นนะคะนี่ค่ะนะคะแล้วก็มาพันเกลียวตรงก๊อกนะคะพอพันเกลียวเสร็จนะคะเราก็มาหมุนเข้าเนี่ยค่ะนะคะหมุนเข้าตัวนี้เลยค่ะ หมุนหมุนเข้าเกลียวในสี่หุ่นนี่เลยค่ะนะคะนี่ค่ะนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะเห็นไหมคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเราก็ไปทำการทากาวนะคะตัวที่น้ำจะออกมาดื่มนะคะไปทากาวให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะเพราะถ้าไม่ทากาวเดี๋ยวน้ำมันจะ ซึมจะรั่วจะพุ่งออกมานะคะนะคะเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็มาทำการทากาวนี่ค่ะนะคะกาวนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะนะคะ ทาไปในนี้เลยนะคะใน ตัวนิ้วรถสีนี่เลยนะคะพอทาเสร็จเรียบร้อยเราก็รีบสวมเลยค่ะอ่าสวมลงไปให้เรียบร้อยเลยค่ะอ่านี่เอาเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะก็คือเปิดสามารถเปิดดื่มเปิด ใช้ได้เลยตัวนี้นะคะเปิดดื่มเปิดใช้ได้เลยนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอย่าเพิ่งเปิดดื่มเลยนะคะให้เราทำการล้างก่อนนะคะประมาณห้านาทีสิบนาทีถึงจะดื่มได้นะคะ นี่ค่ะมาดูเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาดูใกล้ๆเลยค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะติดเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะนี่นะคะ ต่อน้ำเข้ามาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ ค่ะนะคะเรียบร้อยเลยนี่นะคะง่ายไหมคะ ค่ะ ก็วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็พาทุกคนมาติดตั้งเครื่องกรองน้ำบิ้กบลูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเหินฟ้าอินดี้เพื่อเป็นกำลังใจที่จะจะได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ